ชาวราศีธนูฮะมีจังหวะดีๆดวงดีๆเรื่องงานนะครับหรือว่าอยากลุยอยากทำคิดอะไรให้ใช้เวลาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี้ยจะเฮงเป็นพิเศษนะครับคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกาถึงวันที่ หก ธันวานะครับมันมีเวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับที่ว่าเฮงนะครับมันมาจากว่าดาวพุธนะครับเขาคือดาวการงานของคนราศีธนูเลยนะครับณปัจจุบันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะเขาโคจรวินาศนะครับแปลว่างานมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคเป็นระยะระยะตามปกตินะฮะไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จครับเพียงแต่ว่ามันไม่เฮงนะครับมันจะทำขนาดไหนก็ได้ขนาดนั้นนะครับแถมมันมีงานเร่งด่วนมีอะไรที่ต้องแก้ปัญหาปุบปับฉับพลัน มีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจอยู่บ้างนะครับแต่พอ หลังวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะไปจนถึงวันที่ หก ธันวา ดาวพุธโคจรย้ายทับคนราศีธนูครับดาวการงานโคจรทับ ได้ความเฮงเรื่องงานมีข่าวดีเรื่องงาน คุณรอคอยข่าวใดหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณกำลังรุ้นงานอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ในช่วงแต่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หก ธันวาเนี่ยมันจะมีข่าวดีในช่วงนั้น และมีความคืบหน้าในการงานที่ดีขึ้น ใครที่ตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษครับถึงบอกว่าเรื่องของการงานนะครับให้ทำในช่วงเวลานี้ได้จังหวะมันมาดวงมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือและมีความเฮงนะครับความเฮงในที่นี้สมมติว่าคุณกำลังส่งงานเข้าประกวดยกตัวอย่างนะฮะโอกาสชนะสูงมาก หรือถ้าคุณกำลัง present งานนะครับหรือว่ากำลังติดต่อเจรจาคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานนะฮะจะสำเร็จ มีคนเมตตาด้วยนะครับใครที่ทำงานร่วมกับคุณนะครับเขาจะส่งเสริมเมตตาและให้โอกาสใหม่ๆ แสดงว่าถ้าสมมุติว่ามีผลงานหรือมีงานอะไรก็ตามเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะฮะหรือมีคนทาบทามนะครับ ให้รับงานไว้ก่อนก็จะดีสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วและอยากจะรับจ็อบพิเศษนะฮะดวงมีโอกาสที่ เรียกโอกาสใหม่ๆนะฮะที่สามารถทำแล้วได้ตังค์ทำแล้วต่อยอดเป็น connection หรือว่าทำแล้วผู้ใหญ่เมตตานะครับจังหวะมาปัญญาช่วงนั้นเด่นด้วยนะฮะการเจรจาเด่นด้วยดาวพุธคือการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยนะครับเป็นช่วงเวลาที่โคจรทับปุ๊บนะฮะ มันจะมีคน หรือว่าเชื่อถือหรือฟังเรานะฮะโน้มน้าวใจใครในช่วงเวลานั้นได้ไม่ใช่แค่เรื่องงานด้วยนะครับ ยังเป็นเรื่องความรักด้วยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันมีสองสถานะในคนราศีธนูก็คือ สถานะเรื่องงานนะครับทำอะไรก็สำเร็จอย่างที่บอกนะฮะหรือว่าเหนื่อยเยอะหน่อยแต่คุ้มค่าในความเหนื่อยนะครับส่วนอีกสถานะนึงคือเรื่องความรักหรือแฟนหรือคนที่รักนะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวโคจรทับนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคุยหรือว่าช่วยเหลือแฟนนะครับหรือว่าอยากจะทำอะไรให้ก็สำเร็จนะครับ มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันมีความสุขร่วมกัน มีโอกาสที่เราจะได้ช่วยในสิ่งที่เขากำลังเดือดร้อนนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นการเกื้อกูลกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนก็ยังช่วยเหลือเราได้ด้วยมันเป็นช่วงที่ดวงสัมพันธ์กันนะครับเขาเดือดร้อนเราสามารถช่วยเหลือเขาได้เราเดือดร้อนเขาก็สามารถช่วยเหลือเราในบางเรื่องได้นะฮะมันเป็นจังหวะที่ดวงเสริมกันและกันเลยทำให้มีความเฮงนะครับฉะนั้นแต่ถ้าใครโสดครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย คุณก็สามารถจะคุยหรือว่าจีบใครโอกาสจีบติดมีนะฮะเพราะว่าดาวศุกร์โคจรเป็นตำแหน่งลาภะโชคลาภเลยนะครับฉะนั้นมันก็มีโอกาสนะครับเรื่องความรักที่เด่นมาด้วยนะครับ แสดงว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะฮะเดือนพฤศจิกายนนี่แหละไปจนถึงวันที่หกธันวานะฮะสปีดงานได้สะสมผลงานดี คุยเจรจาต่อรองสิ่งใดก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าวจะสำเร็จ มีคนเมตตา ส่งผลงานนะครับหรือว่าจะแข่งขันอะไรก็ตามโอกาสที่จะมีข่าวดีมีสูง มีคนทาบทาม ในเรื่องของการงานให้ไปช่วยเหลือหรือทำอะไรแล้วก็ได้เครดิตได้ชื่อเสียงนะครับยังรวมถึงยังมีเรื่องของความรักอย่างที่บอกนะครับว่า มีแฟนนะแฟนก็ช่วยเหลือดีแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือแฟนเราได้ด้วย รวมถึงอีกอย่างนะฮะการติดต่อเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมันมีความเฮงนะฮะความเฮงนี่คือมันบางทีมันเจ๋งกว่าเรื่องความเก่งอย่างนะฮะในช่วงเวลาบางช่วงเวลานะครับเพราะความเก่งบางทีมันต้องเหนื่อย แล้วกว่าจะได้มาแต่ความเฮงคือบางทีเนาะเราอาจจะคุยงานแป๊บๆนะครับไม่คิดว่าเขาจะซื้องานไม่คิดว่าช่วยเหลือไม่คิดว่ามันจะสำเร็จเนี่ยครับมันมีความเฮงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียความคิดอะไรก็ตามหรือจะร้อนสินค้านะฮะ ปล่อยสินค้าปล่อยโปรโมชั่นทำการตลาดนี่ได้หมดเลยนะฮะในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคนะฮะในช่วงเวลาที่ว่านี้ มีอุปสรรคตามปกติ แต่ว่าอุปสรรคนั้นคุณจะแก้ปัญหาได้อุปสรรคนั้นมันจะมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือแล้วก็จะคลี่คลายนะครับในปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือเจอเรื่องหนักๆจะแก้ได้ไม่ยากกว่าในช่วงนี้นะฮะอันนี้ผมทำคลิปก่อนวันที่ยี่สิบสี่นะครับฉะนั้นคนราศีธนู ก่อนยี่สิบสี่ก็คือในจังหวะที่คุณฟังเนี่ย งานมันสะดุดนะครับ หรืองานมีปัญหานะฮะ มันไม่ค่อยราบรื่น แต่ว่ามันก็ค่อยๆแก้ทีละเปราะได้ตัวช่วยมันยังมีแล้วก็ไอเดียยังมาแต่ว่าอาจจะติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักนะครับในช่วงนี้สักหน่อยนะฮะเพราะว่าธนูในช่วงนี้ดาวการงานอยู่วินาศนะครับแถมระวังคนเข้าใจผิดนะฮะ ทำอะไรไปคนเข้าใจผิดตีความอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับนี่คือ จังหวะชีวิตนะฮะที่เตรียมพร้อมอะไรในช่วงวันนี้นะฮะ ให้ไปทำในช่วงหลังยี่สิบสี่จะดีพิเศษถ้าไม่รีบนะครับแต่ถ้ารีบก็ทำไป แต่ว่ามันจะอุปสรรคเยอะหน่อย แล้วถ้ามันมีอะไรที่เกิดปัญหานะครับมันจะใช้เวลานะครับในการแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะครับมันชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะฮะมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีช้าบ้างมีเร็วบ้างนะฮะฉะนั้นเรื่องของการงานเรื่องความรักนะฮะมันจะฝืดๆหน่อยหรือจะช้าหน่อยอืดๆ slow motion หน่อย ในช่วงนี้นะฮะที่คุณฟัง แต่ถ้าหลังยี่สิบสี่ไปจนถึงวันที่หกนะฮะมันจะ speed งานได้ทุกอย่างมันจะเร็ว ข่าวสารต่างๆที่รอคอยมันจะเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ มีคนสนับสนุนส่งเสริมมีคนเมตตามีคนเห็นคุณค่าเรานะฮะในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมันก็จะทำอะไรมันก็จะปลอดโปร่งโล่งใจขึ้นนะครับโอเคนะฮะ ก็ลองไปพิจารณาดูว่าสิ่งใดที่ทำหรือจะยื่นหนังสือยื่นกู้ยื่นเอกสาร ยื่นสัญญาหรือทำสัญญาอะไรพิเศษพิเศษนะฮะก็ทำในช่วง ยี่สิบสี่ถึงหก นะครับก็จะดีพิเศษนะฮะแต่ถ้าทำก่อนหน้านั้นคุณต้องตรวจสอบรัดกุมรอบคอบนะครับ แล้วถึงจะ ปล่อยหรือว่าถึงจะผ่านได้นะฮะโอเคนะครับมันมีเรื่องดีๆประมาณนี้นะฮะ ธนูนะมีอะไรที่เด่นๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะ สู้ต่อสวัสดีครับ